เรามาเดินซื้อผลไม้กันนะคะ วันนี้พี่เกดจะซื้อ อะไรนะมะนาวลูกละ6 โครนเห็นไหมคะ6 โครน95 สตังค์ ผลไม้เยอะมากนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ผักเขาก็จะไว้ในตู้แบบนี้นะคะ อันนี้คือผักนะคะ พริกแดงพริกหยวก กับ อะไรนะมะเขือเทศนะจ๊ะ ลุงหนวดกำลัง เลือก ผลไม้ที่เขาชอบนี่ค่ะ What name darling?
Nektarin.
Nectarine เขาจะชอบมากนะคะเพราะมันเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวๆอมหวานแล้วก็ ทำให้ระบายดี เราสองคนก็เลยชอบนะคะ กีวี แอปเปิลไม่สนใจนะเก็บกับต้นตอนนี้ ฝั่งทางนี้ดูฝั่งทางนี้นะ ฝั่งทางนี้ก็เป็น นี่ก็เป็นผักนะคะ ผัก แล้วมาดูทางนี้ อ๋อเป็นขนมปังนะจ๊ะ ที่กินกับกาแฟ อร่อยเหลือหลายจ้า ค่ะ ขนมปังใหญ่ๆเห็นไหม แต่อร่อยนะคะ เป็นน้ำมัน พี่เกดจะมาซื้อน้ำมันนะคะ พี่เกดจะ กินน้ำมันของ ออลีฟ น้ำมันของ ออลีฟ อร่อยกว่านะคะ มีประโยชน์ด้วยเนี่ย แล้วแต่เราจะเลือกเอานะคะ อันนี้ก็อร่อยเนี่ย มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเราต้องเลือก น้ำมันดีๆนะคะ นี่ ทางนี้
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
อันนี้ก็จะเป็น กาแฟนะคะ กาแฟมีหลาย ยี่ห้อมีหลายรสชาติ มีหลายอย่างมากนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกสรรเอานะคะ อย่างที่เกด จะชอบเนี่ย สีแดงๆเนี่ยค่ะ กาแฟสดนะคะเอาไปต้ม กาแฟ นี่ กาแฟสีทองนี่ก็อร่อยเนี่ย กาแฟสีทองนะคะ สอง กล่อง115นะคะกาแฟนะคะล็อตนี้ก็ เป็น พวก ของใช้นะคะพวก ผงซักฟอก น้ำยาล้างจานพวกอะไรเงี้ยค่ะ ในกลุ่มนี้ นี่นะคะ เป็น เนี่ยผงซักฟอกนะคะ น้ำยาล้างจาน น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เนี่ย น้ำยาปรับผ้านุ่ม เยอะแยะมากมายนะคะ ครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำ น้ำยาล้างมือนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แชมพูสระผม มีทุกอย่างค่ะ นี่ก็แชมพูสระผมนะคะ ยาสีฟัน อันนี้ยาสีฟันนะคะ ยาสระผมก็มีหลายแบบ
Going going crazy.
นะคะ
어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going going
มาจ่ายตังค์
내 맘을 받아준
ตามลุงหนวดไป หิ้วสองมือสองไม้นะคะ ผู้ชายคนนี้ก็ยิ้มให้ทุกวันนี่เห็นไหม กลับบ้านเราจ้า